กันเนาะ อันนี้ผัก คะน้าชัย คะน้าชัยยานะคะ หรือมะละกอกินใบ เขามี คุณค่าทางโภชนาการมากกว่าผักโขมเนี่ยสองเท่ามีโปรตีนวิตามินแคลเซียม ระวังเรื่องโพแทสเซียมนะคะ ถ้าเผื่อคนเป็นไตเนี่ย ไม่ควรกินนะคะ เขามีโพแทสเซียม ถ้าเผื่อไตระยะที่รุนแรงค่ะ เขามีโพแทสเซียมกินเข้าไปแล้วมันขับออกไม่ได้ มันจะช็อกค่ะ ป้าน้อง เอ่อ เปิดดู เอ่อ ที่ อภัยภูเบศรเขาอธิบายค่ะ ชัวร์ก่อนแชร์ ว่า คนเป็นไตเนี่ย กินได้ไหม กินได้แต่ถ้าเผื่อระยะรุนแรงไม่ควรกินนะคะ เพราะเขามีโพแทสเซียม ถ้าเผื่อทาง อินโดจีนนะคะ เขาจะเอาปั่น กับน้ำผลไม้ น้ำสับปะรดพวกนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะใส่ บีบมะนาวหน่อย ใส่น้ำตาลนิดหน่อย นะคะ ดื่ม บำรุงสมอง แก้อาการนอนไม่หลับ ลดน้ำตาลในเลือด เอาไปผัด น้ำมันหอยก็ได้นะคะ ผัดซีอิ๊วก็ได้ ก้านมันแข็งก็เอาทิ้งซะ ป้าน้องปลูกไว้เยอะเลย ป้าน้อง ซื้อมาจากช่างหัวมัน ของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ ที่หัวหิน ไปเที่ยวกัน ตอนนั้นเขายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่ค่ะ ก็ลอกกาบมันออก นะคะ คนที่เป็นไตในระยะ มากเนี่ย ไม่ควรกินนะคะ เขามีโพแทสเซียมสูง ผักนี่ก็ควรเวลากินเนี่ยค่ะ เราก็สับวางกันไปบ้างเขียวบ้างเหลืองบ้าง อย่ากินซ้ำกันนะคะ เพราะผักแต่ละอย่างผลไม้แต่ละอย่างเนื้อสัตว์แต่ละอย่างเนี่ย ให้คุณค่าทางด้านโภชนาการไม่เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องกินหมุนหมุนเวียนกันไป เพื่อจะได้ไม่ให้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราก็แยก เดี๋ยวเอาไป น้ำเดือดๆไปลวกแล้วก็น็อก ไหมคะ ป้าน้องใช้พุทราจีนแดงเนี่ยมาต้มน้ำกินนะคะ ต้มน้ำยาสมุนไพร ก็จะมีใบยอ ลูกยอ ใบเตย แล้วก็มะตูมค่ะ แล้วก็ใส่พุทราจีนแดง แล้วก็เห็ดหูหนู อันนี้ เพื่อที่จะลดไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล นะคะ แล้วป้าน้องก็จะเอาเม็ดพุทราจีนแดงกับเห็ดหูหนูนะคะ เดี๋ยวเอามาผัด ใส่ข้างๆ เอ่อผักไชยาค่ะ แบบผัดน้ำมันหอยแล้วก็เอาอันนี้ใส่ข้างๆ แทนที่จะทิ้งนะคะ นี่แหละค่ะ ทำอาหารให้เป็นยาค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูซิว่าตรวจไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลน้ำตาลในเลือดเนี่ยป้าน้องจะเหลือเท่าไหร่กะเพรานะคะ ไอ้ผัดพริกให้หอมเอา เอาหมูลงผัดใส่ซีอิ๊วดำหน่อย แล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียว ใส่น้ำปลาป่ะ ชิม ชยาค่ะ ต้มน้ำ <coughs> ต้มน้ำใส่เกลือ แล้วลวกแล้วมานอกน้ำเย็นนะคะ ตอนนี้ใบผักไชยาก็ลวก ใส่เกลือ แล้วก็นอกน้ำเย็นค่ะ น้ำผัดกะเพราเหลือไว้นะคะ เอากระเทียมทุบลงใส่ไปค่ะ แล้วนี่ก็เอาไอ้นี่ผัด พุทรา กับเห็ดหูหนูเนี่ยค่ะ ลงผัด น้ำน้อยเติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้นะคะ พอพอ นะคะ เอ่อมันไม่เค็มก็เติมน้ำมันหอย เติมน้ำปลานิดนึง แล้วเดี๋ยว เอาผักใส่ค่ะ เอาก้านมันใส่ก่อนแล้วก็ใบ หมดเลย ก้านใส่หมดเลยค่ะ ก้านผักไชยา ที่ลวกไว้แล้วก็ใบ ใบใส่โลด เอาอันนี้เออ ค่ะ แล้วก็ผัด ผัดแล้วเดี๋ยวชิมรสนะคะ ใบลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็น อันนี้ก็น้ำที่เหลือจากผัดกะเพราเนี่ยค่ะ ก็เอาพุทราจีนแดงใส่ลงไป พุทราจีนแดงกับเห็ดหูหนู แล้วก็ใส่ ก้านผักไชยา แล้วก็ชิมรสนะคะ พอได้ที่แล้วก็เติมผักแล้วก็ผัดผัดแล้วก็มาตักใส่ถ้วยแยกกันนะคะ ตอนนี้ผักไชยาอันนี้ เออเราไม่ต้องไปผัดนะคะเราลวกก็แค่มา มาเอาน้ำมันหอยราดเฉยๆค่ะ จานเดียวมันก็จะกินได้ทั้งผัดกะเพรา แล้วก็ผักผัดไชยา แล้วก็ผัก ผัดไอ้ พุทราจีนกับเห็ดหูหนูใส่ผักไชยานะคะ ลดไตรกลีเซอไรด์กับไขมันดีค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีทำให้น่ารับประทานแล้วก็แปลกไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะเห็นว่า
อันนี้จะ
เออป้าน้องใช้ผัดกะเพราธรรมดาเนี่ยนะคะ พอผัดเสร็จ แล้วป้าน้องก็จะเอาใบกะเพราสดเนี่ยแต่งค่ะแล้วก็ตักใส่จานแยกไว้ ตอนนี้ วันนี้ เอ่อใช้พุทราจีนแดงกับเห็ดหูหนู ต้มน้ำสมุนไพรใส่ใบ ยอลูกยอใบเตย นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำเนี่ยไปกินเป็น น้ำสมุนไพรค่ะ แล้วก็ เอ่อเนื้อพุทราจีนกับเห็ดหูหนูเนี่ยเราก็เก็บไว้นะคะ ตอนนี้หลังจาก ตักผัดกะเพราขึ้นใส่ จานเปไว้เรียบร้อยนะคะป้าน้องก็จะเอาน้ำที่เหลือเนี่ยค่ะก็ทุบกระเทียมลงอีกนิดนึง แล้วก็เอา พุทราจีนเห็ดหูหนูเนี่ยใส่ลงแล้วก็เอาก้าน กับใบผักไชยาใส่นะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสค่ะ ตอนนี้มันก็จานเดียวมันก็จะมีหลายอย่างนะคะแต่จะได้กินผักเต็มที่อันนี้ก็ ลดไตรกลีเซอไรด์ กับคอเลสเตอรอลนะคะ เพิ่ม ผักไชยาเนี่ยค่ะเขาก็ช่วยชะลอวัย เพิ่มภูมิภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ให้แคลเซียมแต่ถ้าเผื่อคนเป็นไตนะคะ เอ่อ ระยะ step สอง step สามเนี่ยนะคะ ก็พยายามเลี่ยงนะคะหรือกินผักไชยาให้น้อยที่สุดเพราะเขามีโพแทสเซียมค่ะกินเข้าไปเยอะแล้วขับออกไม่ทันอันตรายค่ะ เห็นไหมคะการทำอาหารเรารู้จักพลิกแพลงนะคะ มันก็จะได้อาหารที่น่ารับประทานค่ะขอบคุณค่ะ